สวัสดีค่ะ พบกับพระฟ้าพระบ้านหมอมาราคาถูกๆกันเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ อี พี ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ นะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เปิดเข้ามารับชมช่องของแม่ค้านะคะสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเปิดเข้ามารับชมนะคะ แม่ค้าก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้กับช่องของแม่ค้าด้วยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ติดตามแม่ค้าอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปช่องของแม่ค้าค่ะ วันนี้นะคะก็ สามสิบเอ็ด รายการนะคะ สวยๆ แล้วก็น่าชมทั้งนั้นเลย พี่ๆท่านใดที่ปิดไม่ทันเมื่อคืนนะจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้พระสมเด็จของเราก็มีอีกหลายรายการเลยนะคะ ที่สวยๆนะคะ สิบเจ็ด รายการจ้ะ สำหรับวันนี้ มาที่ช่องทางการติดต่อปิดพระนะคะ ยังเหมือนเดิมค่ะ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะจ๊ะ ไอ ดี ไลน์ พระฟ้าหนึ่งสองสามนะคะ ส่วนหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์แปดสี่ สามหกสอง สองสี่เก้าศูนย์ นะคะ ยังสองช่องทางเดิมนะคะ ที่สามารถติดต่อปิดพระได้ พี่ๆท่านใดสะดวกช่องทางไหนก็เลือกได้เลยนะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะพิมพ์แอดไลน์นะคะ หรือว่าหาช่องแม่ค้าไม่เจอนะคะ หรือว่าหาไลน์แม่ค้าไม่เจอนะ ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อความสะดวกในการแอดไลน์ค่ะ ส่วนช่องทางการปิดพระนะจ๊ะ นอกจาก ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางเราไม่บวกเพิ่มนะคะพี่ๆ แต่เราขอคนพร้อมรับนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนนะจ๊ะ แม่ค้ามีส่วนลดให้อยู่แล้ว พี่ๆที่ปิดเป็นประจำก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะ อ่าวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มดูพระกันเลยดีกว่านะคะ สามสิบเอ็ด รายการถูกใจองค์ไหนอย่าลืมค่ะ แจ้งปิดพระรบกวนแจ้งปิดเป็นหมายเลขนะคะ แล้วก็สอบถามเป็นหมายเลขค่ะ อย่าลืมระบุหมายเลขนะจ๊ะ แม่ค้าบอกเลยว่าอย่าลืมระบุหมายเลข เพราะว่า ไม่งั้นมันจะหาไม่เจอนะจ๊ะพี่ๆ เริ่มที่พระสมเด็จหมายเลขหนึ่งมาพร้อมกรอบนะคะ ด้านหลังนะคะ จะพิจารณาให้ดีนะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะชอบปิดไม่ชอบผ่านค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะพระสมเด็จหมายเลขหนึ่งนะคะถ้าจะแคปภาพหน้าจอรบกวนแคปตอนที่แม่ค้าแปะหมายเลขแบบนี้นะจ๊ะวันนี้พระสมเด็จนะคะเปิดที่สามร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะหมายเลขสองค่ะ ด้านหลังนะคะ พระสมเด็จหมายเลขสองนะคะ สามร้อยบาทจ้ะ ต่อมานะคะหมายเลขสามค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ ด้านหลังนะคะ แม่ค้าจะพยายามส่องให้ดูนะจ๊ะถ้าแม่ค้าส่องเร็วไปยังไงพี่ๆก็เอ่อสามารถที่จะย้อนดูคลิปได้นะคะหรือว่าท่านใดที่แอดไลน์นะคะก็สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะหมายเลขสามค่ะสามร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะที่หมายเลขสี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสี่ค่ะสามร้อยบาทค่ะพระสมเด็จหมายเลขสี่ค่ะ ต่อมาหมายเลขห้าค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขห้าค่ะ พระสมเด็จหมายเลขห้านะจ๊ะ สามร้อยบาทจ้ะ สำหรับท่านใดที่อ่า เพิ่งเปิดเข้ามาเจอช่องแม่ค้านะคะ ช่องแม่ค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ๆ ตรงนี้หมายเลขหกนะคะ ด้านหลัง ขอบนะจ๊ะ หมายเลขหกค่ะ พระสมเด็จหมายเลขหกค่ะ สามร้อยบาทจ้ะ ต่อมานะจ๊ะ หมายเลขเจ็ดค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอบจ้ะ หมายเลขเจ็ดนะคะ พระสมเด็จหมายเลขเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทจ้ะ ต่อมาหมายเลขแปดนะคะ เวลาแจ้งปิดพระนะคะ พี่ๆรบกวนแจ้งปิดเป็นหมายเลขนะคะ ระบุหมายเลขนะคะ ดูหมายเลขให้ถูกต้องด้วยนะคะ ด้านหลัง หมายเลขแปดนะคะ พระสมเด็จหมายเลขแปดค่ะ สามร้อยบาทจ้ะ ต่อมาค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ ด้านหลัง หมายเลขเก้าค่ะ สามร้อยบาทจ้ะ หมายเลขสิบค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะจ๊ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแม่ค้าได้เลยนะคะ แม่ค้าอาจจะรับช้าบ้างยังไงบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นช่วงกลางวันแม่ค้าก็ติดงานนะคะ อาจจะรับสายช้าหรือว่าไม่ได้รับสายแต่แม่ค้าจะติดต่อกลับนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ แม่ค้าจะติดต่อกลับทันทีเลย ที่แม่ค้าว่างนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบนะคะ พระสมเด็จหมายเลขสิบค่ะ สามร้อยบาทจ้ะ ต่อมาค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดนะจ๊ะ ด้านหลัง เนื้อสวยมากนะคะ หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาทจ้ะ ต่อมานะคะ หมายเลขสิบสองค่ะ พระสมเด็จนี่อาจจะไปช้านิดนึงนะคะ พี่ๆดูแล้วก็พิจารณากันให้ดีนะจ๊ะ แม่ค้าส่องไม่ชัดบ้างเร็วบ้างยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สามารถย้อนดูคลิปได้จ้ะ หรือพี่ๆแอดไลน์มาเลยนะคะ ที่พระฟ้าหนึ่งสองสามนะคะ จะได้อ่าดูภาพเพิ่มเติมได้ชัดเจนขึ้นนะ ขอบข้างนะคะ ด้านหลัง หมายเลขสิบสองค่ะ สามร้อยบาทจ้ะ ต่อมาหมายเลขสิบสามค่ะ ด้านหลัง นี่นะคะ หมายเลขสิบสามนะคะ สามร้อยบาทจ้ะ ไปต่อที่หมายเลขสิบสี่ พี่ๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ พี่ๆดู อี พี ที่สามร้อยห้าสิบขึ้นมาได้เลยนะ หลังจากสามร้อยห้าสิบไปแล้วนะแม่ค้าไม่มีพาแล้วนะจ๊ะ ด้านหลังนะจ๊ะ ขอบนะคะ หมายเลขสิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่ค่ะ สามร้อยบาทจ้ะ ต่อมาหมายเลขสิบห้า เป็นทรงเหมือนรูปไข่แบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลังนะจ๊ะ นี่นะคะ หมายเลขสิบห้าค่ะ สามร้อยบาทจ้ะ ต่อมาค่ะ หมายเลขสิบหกค่ะ ด้านหลังนะคะ วันนี้พระสมเด็จนะคะ สิบเจ็ดรายการ เยอะนิดนึงนะจ๊ะ หมายเลขสิบหกค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อมาค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะกับพระสมเด็จนะคะ หมายเลขหนึ่งถึงสิบเจ็ดนะคะ เปิดในราคา สามร้อยบาทค่ะ สะดวกโอนมีส่วนลดนะคะ พี่ๆสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ อุ้ยขออภัยค่ะ เก้าศูนย์ นะคะ ต่อที่หมายเลขสิบแปดจ้า เป็นเหรียญแล้วนะคะ พี่ๆ หมายเลขสิบแปด เป็นหลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ พี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ล่างนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลัง พระครูวิสัยโสพลนะคะ วงเล็บว่าทิมค่ะ ขอบนะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ หมายเลขสิบแปดนะแม่ค้าเปิดที่สี่ร้อยบาทนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ สี่ร้อยบาทจ้ะ ต่อมาหมายเลขสิบเก้าค่ะ หลวงพ่อสุดนะคะ พี่ๆวัดกาหลงค่ะ นะคะพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพศสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ด้านหลัง พี่ๆปลายทางนะคะ อย่าลืมหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ห้ามผิดพลาดนะคะ พี่ๆถ้าผิดพลาดแล้วจะหาเจอยากมากเลยนะคะ นี่ขอบเหรียญนะคะ พี่ๆเวลาให้ที่อยู่นะคะ หมายเลขโทรศัพท์สำคัญมากนะจ๊ะพี่ๆหมายเลขสิบเก้านะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองห้าหนึ่งเจ็ด สี่ร้อยบาทจ้ะ ต่อมาหมายเลขยี่สิบนะคะ หมายเลขยี่สิบค่ะ เป็นเหรียญห่วงอ่าจริงๆเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ แต่ว่าห่วงน่าจะหักไปนะคะพี่ๆนี่นะคะ ห่วงตรงนี้หักไปนิดนึงค่ะเจ้าคณะนะคะ ขอวงอำเภอบางปะกงนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ด้านหลังนะคะ พศสองสี่แปดหนึ่งนะคะ สองสี่แปดหนึ่งค่ะพี่ๆนี่นะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ หลวงพ่อดิ่งค่ะพี่ๆปีสองสี่แปด แปดหนึ่งเหรอคะเดี๋ยวนะแม่ค้าบอกพูดผิดหรือเปล่าเมื่อกี้สองสี่แปดสอง สองสี่แปดหนึ่งนะคะ ขออภัยนะจ๊ะพี่ๆขออภัยด้วยจ้ะ ตรงนี้นะคะเป็นห่วงห่วงเชื่อมนะคะ แต่ว่าพอดีว่าห่วงน่าจะหักไปแล้วนะคะพี่ๆนี่นะคะ ตามที่แม่ค้าส่องอันนี้เลยนะคะ ชัดชัดหรือเปล่าเอ่ยน่าจะหักไปนะคะ อันนี้เคาะมาไหนนะคะดูรายละเอียดกัน นี่นะคะ นี่เป็นขอบนะคะ เมื่อกี้แม่ค้าลืมส่องให้ดู ขอบเหรียญนะจ๊ะเอาหมายเลขยี่สิบนะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่ๆเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะมาต่อที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นขุนแผนนะคะ ขุนแผนวัดใหญ่ค่ะ เคลือบเล็กสวยๆเลยนะคะ วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะพี่ๆเคลือบเล็กเก่าสวยมากนะคะ อ่าเดี๋ยวนะคะ พยายามส่องให้เห็นชัดนะเนื่องจากแม่ค้าก็ บางทีส่องชัดเร็วไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องขออภัยด้วยบางทีก็ไม่ค่อยชัดเพราะว่าเวลาเรามองอย่างนี้เหมือนจะชัดพอมาส่องไม่ชัดเพราะว่ามันเป็นฝ้าๆนิดนึงนะคะหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะพี่ๆเคลือบเล็กสวยๆสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมายี่สิบสองค่ะยี่สิบสองหลวงพ่อปานนะจ๊ะ นี่นะคะ ด้านล่างเป็นรูปหนุมานนะขี่หนุมานจ้ะ ด้านหลังนะ หมายเลขยี่สิบสองนะคะหลวงพ่อปานนะจ๊ะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาค่ะหมายเลขยี่สิบสามจ้ะ ยี่สิบสามเป็นพระผงวัดพับนะคะพี่ๆ เนื้อเก่าสวยติดทองสวยเลย ด้านหลังนะ หมายเลขยี่สิบสามนะคะสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมายี่สิบสี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะเนื้อผงว่านค่ะพี่ๆ ปู่ทวดเนื้อผงว่านนะคะ ด้านหลัง ใต้ฐานนะคะ หมายเลขยี่สิบสี่นะคะสี่ร้อยบาทนะคะหลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านค่ะสี่ร้อยบาทจ้ะ ต่อมาค่ะยี่สิบห้านะจ๊ะเป็นพระนาคปกนะคะพี่ๆเนื้อดินจ้ะเนื้อเก่ามาก ด้านหลัง เนี่ยจ้ะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชัดเจนยังไงนะคะ ถ้าสนใจอยากจะ <coughs> โอ้ย ขออภัย ถ้าสนใจอยากจะ ติดต่อปิดพระช่องของแม่ค้านะคะ คอแห้งนะ หมายเลขยี่สิบห้านะคะ สามร้อยห้าสิบค่ะ พระนาคปกเนื้อดินนะจ๊ะ ไปที่ยี่สิบหกค่ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ พี่ๆ เก่ามากนะคะ นี้เป็นยุคต้นๆเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นบล็อกมีดหินโกนนะ อันนี้แม่ค้าไม่รู้จักนะจ๊ะ พี่ๆ อ่า เซียนๆดูกันเองเลยเด้อจ้า เนี่ยนะคะเก่ามากค่ะพี่ๆเก่ามาก ขอบ ด้านหลังนะคะ เนื้อเก่าจริงๆนะจ๊ะพี่ๆ นี่เลย หมายเลขยี่สิบหกนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมายี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระผงนะคะ หลวงปู่โตะจ้ะ ด้านหลัง นี่นะคะ วัดประดู่ฉิมพลีนะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ พระผงหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ สี่ร้อยบาทจ้ะ ต่อมายี่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดจ้า พิมพ์ อ่า เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ อ่า องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะคะ พี่ๆ หลวงปู่ทวดเตารีดพิมพ์เล็กค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอบนะจ๊ะ ด้านข้างนะ ย้อนดูได้นะจ๊ะย้อนดูได้ถ้าเกิดแม่ค้าส่งเร็วไปนะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะหลวงปู่ทวดตอรี่พิมพ์เล็กจ้ะ ไปต่อเลยยี่สิบเก้านะคะเป็นรูปหล่อค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะคะวัดฉลองค่ะพี่ๆจังหวัดภูเก็ต นะคะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อนะคะต่อมาใครยังอยู่ที่รูปหล่อนะคะหมายเลขสามสิบค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกค่ะพี่ๆวัดกิ่งแก้วนะคะ ด้านหลัง นี่นะคะ วัดกิ่งแก้ว ใต้ฐานมีรอยจานเก่านะคะ มีรอยจานเก่าแบบนี้นะคะ หมายเลขสามสิบเอ็ดนะคะสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาขออภัยค่ะหมายเลขสามสิบค่ะที่รักโอ้ยพูดผิดสามสิบเอ็ดอยู่นี่จ้ะสามสิบเอ็ดนะคะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ๆ หลวงปู่เผือกหมายเลขสามสิบนะจ๊ะ เอามานี่หมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ ด้านหลัง วัดช่องแคค่ะพี่ๆใต้ฐาน นี่นะคะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ หมายเลขสามสิบเอ็ดจ้า จะเก็บภาพหน้าจอเก็บแบบนี้นะคะพี่ๆตอนที่แม่ค้าแปะหมายเลขนะจ๊ะหมายเลขสามสิบเอ็ด สี่ร้อยบาทค่ะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะสี่ร้อยบาท ผ่านไปอีกหนึ่ง อี พี ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆคะวันนี้ อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบแล้วนะจ๊ะ ดู อี พี ดูหมายเลขให้ดีด้วยนะคะก่อนจะปิดพระนะคะพี่ๆระบุหมายเลข อี พี ให้ถูกต้องจ้ะวันนี้แม่ค้าก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะที่อุดหนุนปิดพระช่องของแม่ค้านะคะขอให้พี่ๆทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆไปเลยนะคะพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะกับป้าสวยๆช่องของแม่ค้าค่ะพระฟ้าพระบ้านหมอมาราคาถูกๆนะคะสวัสดีค่ะ